สวัสดีค่ะ เมียฝรั่งขี้นกนะคะแม่ตุ๊กสายใจเซ็กลีอัสค่ะนะคะ เราจะเอาข้าวเศษอาหารนี้ค่ะ ไปให้ปลาคลองไส้ไก่หลังบ้านกันไปกันค่ะ เดินนำหน้าไปเลยเพื่อนๆค่ะ อันนี้คือโรงสีเล็กๆของแม่ตุ๊กนะคะ ก็ เก็บไว้นะคะ เก็บไว้สีเมื่อวานก่อนสีไปแล้วนะคะ5กระสอบถุงปุ๋ยนะคะ เพื่อนๆไปกันเลยค่ะหลังบ้านก็จะเป็นประมาณนี้ที่เสียบไม้อยู่นี่ก็คือลงพริกไว้นั่นเองเพื่อนๆค่ะ เป็นพริก ชี้ฟ้านะคะ นี่ค่ะกำลังเจริญเติบโตเลยค่ะเพื่อนๆนะคะก็จะมีแตงนะคะ ด้วย ผักสวนครัวค่ะ แล้วก็โหระพากำลังจะเขียวขึ้นอีกรอบนะคะ หลังจากที่ อากาศเย็นเริ่มหายไปนะคะ หลังจากที่เราไม่รดน้ำตอนเย็นค่ะ เขากลับมามีสภาพใบเขียวขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ก่อนหน้านี้ใบเหลืองค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าความชื้นในอากาศแล้วก็ในดินเยอะค่ะแม่ตุ๊กได้ปรับเปลี่ยนในการให้น้ำนะคะ ให้น้ำของโหระพามาเป็นช่วงเช้าๆหรือเว้นให้เขาขาดน้ำนิดนึงนะคะ ให้ความชื้นในดินหายไป ให้หมดก่อน แล้วเราค่อยมา ใส่ปุ๋ยใส่น้ำให้อีกรอบเนาะนี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตัดไปส่งลูกค้านะคะ นี่เริ่มเป็นดอกแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ดอกยังอ่อนอยู่เดี๋ยวเราจะมาตามเก็บไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ไปเลยค่ะ เอา เศษอาหารมาให้ปลา อันนี้ก็คือคลองไส้ไก่ที่แม่ตุ๊กได้เอาปลาดุก นิดหน่อยแล้วก็ปลาหมอนะคะ มาไว้รวมกันนะคะ อันนี้คลองยาวประมาณ10 เมตรนะคะ แล้วก็ความลึกอยู่ที่2 เมตรนะคะเพื่อนๆนะคะ กว้างอยู่ที่4 เมตรนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก็ในนี้แม่ตุ๊กก็เอาจอกแหนนะคะ มาใส่ไว้ตอนแรกมันไม่มีพืชน้ำใช่ไหมคะแม่ตุ๊กก็เลยเอามาไว้เพื่อเป็นที่พักอาศัยของปลานั่นเอง ตอนนี้เริ่มที่จะเต็มคลองและหนาแน่น เพื่อนๆประโยชน์ของจอกแหนนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันเต็มคลอง มันก็จะไม่มี ช่องว่างนะคะ เนี่ย ช่องว่างให้ ปลา <coughs> นะคะ แม่ตุ๊กก็จะเอาพลั่ว นะคะ มา ขูดออกหรือดึงออกเอามาไว้ที่โคลนต้นผลไม้นะคะเพื่อนเพื่อให้เขาปกคลุมแล้วก็เวลาเขาแห้งไปเขาก็จะย่อยสลายนะคะ ให้เป็นอินทรีย์วัตถุให้ดินของเรา สมบูรณ์นั่นเอง เดี๋ยวจะพาไปเดินรอบๆค่ะ ไปกันเลย แม่ตุ๊กก็อันนี้เป็นโหระพาเล็กๆนะคะ ก็เดี๋ยวเราคัดแยกข้าวเสร็จเราก็จะให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วก็ตัดค่ะ วันเสาร์ก็จะไปลงตลาดนัดเช่นเดียวกัน เพื่อนๆปลาหมอตรงนี้เป็นปลาหมอชุมพรนะคะ ที่อยู่ในบ่อนี้นะคะ แล้วก็ช่วง หน้าฝน เขาก็จะออกลูกเยอะแยะเลยค่ะ บ้านเรามีบวบด้วยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆบวบเห็นไหมคะ นี่นะคะ เดี๋ยวช่วงเย็นๆจะเก็บไปฝากแม่นะคะมีหลายลูกเลยทีเดียวเพื่อนๆอันนี้เป็นทุเรียนเล็กที่แม่ตุ๊กซื้อมาปลูกนะคะก่อนหน้านี้ใบนิดเดียวเขามีการแตกยอดใหม่นะคะยอดใหม่ขึ้นมาแล้วก็นี่แม่ตุ๊กเอาผักชีมาหว่านด้านข้างเพราะว่า เขามีกลิ่น ที่เวลารดน้ำมันจะมีกลิ่นแรงเนาะกลิ่นฉุน ก็ขนาดกลิ่นฉุนนะคะเพื่อนๆจะมีผีเสื้อนะคะเข้ามาวางไข่แล้วก็เป็นหนอนเล็กๆค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ นี่นะเดี๋ยวเราก็จะเอาเขาออกเลยแล้วกันดีดเลยค่ะนะคะ นี่ โอเคไปต่อค่ะเพื่อนๆก็ฝรั่งกิมจูนี่ค่ะ เริ่มที่จะเป็นดอกแล้วนะมียอดใหม่แล้วค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นดอกบานแล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะ นะคะแล้วก็นี่ ก็ให้น้ำทุก2 วันนะคะก็ดูอากาศค่ะดูดินด้วยค่ะเราจะไม่ให้เขาแห้งมาก เพราะว่าเราเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็อยากได้ผลผลิตเนาะเราใส่น้ำเราก็อยากได้ผลผลิต นี่ค่ะ เริ่มที่จะเป็นดอกนะคะ เห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ นะคะ ก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมนะคะสวนเกษตรอินทรีย์ของแม่ตุ๊กนะคะ นี่เลยนะคะ เริ่มที่จะเป็นดอกแล้วก็เป็นผลแล้วก็มีนะแม่ตุ๊กเก็บไปกินหลายรอบแล้วค่ะก็เหลือลูกเล็กๆไว้แล้วก็ห่อไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูลูกนี้ใหญ่ยัง ลูกนี้นี่ค่ะเดี๋ยวแม่ตุ๊กแกะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าแก่ยัง พอที่จะเก็บไปขายได้ยังแม่ตุ๊กวางขายหน้าร้านโลละ35 บาทนะคะนี่ค่ะ นะคะนี่ พอได้ค่าน้ำคืนกลับมานะคะเพื่อนๆลองดูนะคะตอนนี้ก็รอสักพักหนึ่งรอให้เขา แก่เต็มที่เนาะ นะคะจะไม่ให้สุกหรอกค่ะนะคะเขาก็เริ่มที่จะมียอดขึ้นมาใหม่เพื่อนๆพอมียอดขึ้นมาใหม่เขาก็จะมีดอกมาด้วยแต่เพื่อนๆอย่าขาดน้ำนะคะช่วงนี้ถ้าใครได้ฝรั่งช่วงนี้นะมันก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากกรอบแล้วก็หวานค่ะนะคะนี่ค่ะนะคะนี่เหลืออีกไม่นานเดี๋ยวแม่ตุ๊กมาตามห่อค่ะ นะคะ เดินไปเรื่อยๆเลยเพื่อนๆนะคะเริ่มที่จะเป็นผลแล้วค่ะเป็นผลให้เราได้เก็บค่าไฟบ้างเนาะค่าน้ำค่าไฟบ้าง ถามว่ามันการเกษตรนี่มันร่ำรวยไหมไม่ร่ำรวยหรอกค่ะเพื่อนๆแต่ถ้าสำหรับคนที่อยากมาทำเกษตรจริงๆนะแม่ตุ๊กแนะนำว่า 1เราต้องมีทุนพอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะหยุดมาทำเกษตรโดยตรงอ่ะเพื่อนๆแม่ตุ๊กอยากบอกว่า มันต้องกินต้องใช้นะ ปัจจัย4สมัยนี้คิดว่าปัจจัย4ก็คืออาหารการกินแล้วก็เงินเป็นหลักนะเพื่อนๆ แม้กระทั่งเกลือเรายังต้องหาซื้อเลยเพื่อนๆ ถ้าไม่มีเงินก็ลำบากนะสำหรับคนที่ทำเกษตรต้องแบบ พอเพียงจริงๆอะค่ะ คนที่ไม่มีหนี้มีสิน คนที่แบบ วัยเกษียณนี่เหมาะนะคะ นี่ค่ะ นะคะ คนที่พอที่จะมีทุน รอจนผลผลิตของคุณได้ผลผลิตแล้วก็ได้จำหน่ายนะคะสำหรับคนที่ไม่มีทุนและมีหนี้มีสิน ถามว่าคุณลาออกจากงานอะแล้วมาทำเกษตรอะนะ มันได้ไหมได้ แต่ว่า เราต้องกินต้องใช้ต้องจ่ายหนี้สินทุกเดือนไง มันก็จะเป็น อุปสรรคในการทำเกษตรของเราบ้าง เพราะมันก็ไม่ได้ออกดั่งใจมันไม่ได้ออกทุกวัน ทุเรียนเล็กอันนี้แม่ตุ๊กก็ซื้อมาปลูกพร้อมกันนะคะ เริ่มที่จะ นี่ค่ะ ดินที่ใช้นะเพื่อนๆนะ แต่ก่อนนะมันจะเป็นดินลักษณะก้นคลองใช่ไหม แล้วแม่ตุ๊กใช้ดินนี่ค่ะ ในคลองไส้ไก่ที่ว่ามันแห้งไปเพื่อนๆพอคลองไส้ไก่แห้ง อินทรีย์วัตถุของในคลองค่อนข้างที่จะเยอะ แล้ว อะไรที่ดีก็คือรากพืชนะ รากผักบุ้ง ราก ต้นไม้ต่างๆนะคะ รากหญ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่ตุ๊กก็จะพอแห้งแม่ตุ๊กก็จะขุดขุดขุดขึ้นมาทำโคกทุเรียนนะเพื่อนๆ แล้วก็มีแกลบที่เราให้เป็นอาหารปลาด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะ มันก็จะดีร่วนซุยมากนะคะ นี่ค่ะ อีกต้นนึงนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทุเรียนนะคะ นะคะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ1เดือนแล้วค่ะเพื่อนๆ1เดือนครึ่งนะคะ แตกยอดเป็น1ครั้งแล้วค่ะนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฝรั่งตรงแถวนี้แม่ตุ๊กจะปล่อยไว้เป็นบางต้น บางต้นก็ตัดเกลียนเลยนะคะ เพราะว่า เขาโดนทำลายจากยุงมวนชานะคะ ก็เลยต้องกำจัดที่อยู่อาศัยของยุงมวนชา จริงๆแล้วยุงมวนชาจะชอบอะไรรกๆ แล้วก็ทึบๆนะ เหมือนยุงทั่วไปแหละค่ะ ความชื้นอะไรประมาณนี้ ถ้าความชื้นในอากาศเยอะมันก็จะ มีเยอะเนาะ ช่วงหน้าฝนก็เยอะๆ การแพร่กระจายของยุงมวนชากับ ยุงทั่วไปมันก็เยอะๆอยู่แล้วใช่ไหมแม่ตุ๊กก็เลยจัดการเลยค่ะ คลองไส้ไก่ให้เตียน แล้วก็นี่บางต้นแม่ตุ๊กก็ตัดสักเหี้ยนเลยสักเตียนเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ นะ นี่นะคะ แล้วอันมีต้นหนึ่งที่แม่ตุ๊กตัดไปก่อนเขาแม่ตุ๊กทดสอบดูนะคะ ว่าเวลายอดเขาเกิดมาเขาจะโดนทำลายจากยุงมวนชาไหม ไม่มีค่ะเพื่อนๆ ไม่มี นะคะ ยอดแตกสมบูรณ์มากเลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ยอดแตกสมบูรณ์มาก การแต่งสาวหรือแต่งต้นฝรั่งที่ แก่ต้นเนาะ ถ้าจะทำ เราก็ต้องให้น้ำให้ปุ๋ยเร่งให้เขามีการแตกยอด ไม่ให้ขาดน้ำนะช่วงหน้าแล้งถ้าคุณจะทำแต่งเสาเนาะ ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเขาก็จะแตกยอดเดี๋ยวเรามาดูสักพักหนึ่งเขาจะมีการแตกดอกขึ้นมาไหมเดี๋ยวแม่ตุ๊กจะหายอดที่มีดอกให้ดูไหม อ่ะแม่ตุ๊กน่าจะเห็นแล้วล่ะ อ่ะนี่ค่ะ นี่ด้านข้างนี้นะคะอันนี้เนี่ยสองอันนี้ก็คือดอกนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะถ้ายอดสมบูรณ์นะมันจะมาพร้อมกับดอกเลยอันไหนยอดที่เล็กๆเนี่ยมันก็จะไม่สมบูรณ์ เดี๋ยวเราก็จะ ทำการ แต่งยอดอีกทีหนึ่งเราจะเลือกยอดสมบูรณ์ไว้เนาะ แล้วก็นี่เลยพริก <laughs> พริกอันนี้พริกชี้ฟ้าลงฝั่งนู้น ฝั่งกระนู้นนะคะฝั่งกระนู้นเป็นพริก เศรษฐีนะคะข้ามไม้ไปฝั่งนู้นคันไม้ฝั่งนู้นพริกเศรษฐีส่วนฝั่งนี้นะคะเป็นพริกชี้ฟ้าที่เราลงไว้นะคะใบเขียวเลยค่ะยังไม่ให้ปุ๋ยนะคะเพราะว่าตุ๊กจะรอดูว่าดินในคลองไส้ไก่ มันจะมีดีไหมนะคะ การใช้ประโยชน์จากคลองที่แห้งคลองไส้ไก่ที่เราเลี้ยงช่วงหน้าฝนก็จะเลี้ยงปลาหมอเลี้ยงปลากินพืชแต่ช่วงหน้าแล้งมาเราปริมาณน้ำเราไม่มีเพียงพอเราก็เก็บไว้รด ต้นไม้ผลไม้และพืชผักไปแล้วก็ปล่อยให้คลองแห้งเราก็เอาสามารถเอาดินในนั้นอะ มาทำประโยชน์เนาะ นี่ค่ะ อันนี้แม่ตุ๊กทดลองปลูกทุเรียนไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าถามว่า แม่ถามแม่แม่ว่าเราจะปลูกทุเรียนได้ไหมแม่บอกไม่ได้ อ่ะแม่ตุ๊กก็เลยรั้นคนรั้นนะเนาะอยากทดลองทดสอบ มันก็ ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะเพื่อนๆก็ตายเป็นจำนวนมากที่เหลือก็นี่เลยค่ะตอนช่วงแม่ตุ๊กปลูกนะคะดินมีลักษณะที่ว่าเราเพิ่งขุดมาใหม่เพิ่งขุดมาจากคลองไส้ไก่แล้วดินยังไม่ทันแน่นยังไม่ทันลงตัวเลยค่ะยังไม่มีอินทรีย์วัตถุแม่ตุ๊กก็ปลูกไปเลยค่ะใจร้อนมากเลยขุดได้ ไม่ถึงอาทิตย์นะคะดินยังไม่ยุบตัวดินยังไม่ลงเลยค่ะปลูกไปแล้วเข้าหน้าฝนค่ะแล้วดินมันยุบตัวลงตัว ทำให้แบบมัน คลุมลึกเกินไป ปิดลึกเกินไปนะคลุมโคลนลึกเกินไป แล้วดินมีลักษณะเป็นดินเหนียวเพื่อนๆ Oh my god ไม่เหลือค่ะ70ต้นเหลือประมาณ4ต้นนะคะนี่ค่ะที่เหลือเนาะ นี่ค่ะนะ แล้วอีกต้นหนึ่งแม่ตุ๊กจะพาไปดูนะดอกฝรั่งสวยจังเลยค่ะนะคะ นี่ค่ะ การทำเกษตรไม่ร่ำรวยแต่รวยความสุขด้วยจ้าเพื่อนๆค่ะนะคะต้องมีทุนนะใครว่าเงินไม่สำคัญสำคัญที่สุดเลยค่ะนะคะนะ ก็ได้กินแล้วค่ะฝรั่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูลูกเล็กๆก่อนแม่ตุ๊กที่จะห่อนะคะเพื่อนๆแม่ตุ๊กก็จะทำการนี่ค่ะ ก็จะเอาตรง หัวมันออกเนาะประมาณนี้เลยค่ะเด็ดลิออกอย่างนี้เนาะ เนาะอย่างนี้ค่ะ อันนี้เป็นฝรั่งกิมจูเด้อเพื่อนๆนี่ค่ะอันนี้ก็ใกล้ที่จะได้ห่อละ นี่ เห็นไหมคะ เราก็ทำการเอาเขาออกเลยค่ะ ก็ให้น้ำทุก2 วันนะคะถ้าเราดูดิน เมื่อไหร่ให้น้ำทุเรียนก็ฉีดไปด้วยเลยค่ะนะพยายามทำโคนของเขาไม่ให้โล่งเกินไปนะ เวลาหญ้าออกเราก็มาข่มที่โคนเวลาให้น้ำมันจะได้ไม่แห้งเร็วเนาะเป็นการปกคลุมหน้าดินด้วย นะคะ ยอดบางยอดแม่ตุ๊กก็ตัดออกแล้วเขาก็แตกพุ่มค่ะทรงพุ่มเดี๋ยวไม่นานก็คงจะมีดอกให้เราแล้วค่ะเพื่อนนะคะนี่ค่ะก็ต้นนี้ปีหน้าฝนนี่ ไม่ได้ผลผลิตเลยค่ะยุงมวนชาเขาทำลายนี่ค่ะก็จะโดนเพี้ยแล้วค่ะเพี้ยแป้งนะคะหรือไม่ต้องเอาน้ำฉีดมันก็หนีแล้วนะคะเพื่อนๆน้ำฉีดออกเนาะ ไม่อยากใช้ไอสารเคมีนะเพื่อนๆ ทุกขอบอกเลยสารเคมีเนี่ย ให้ตุ๊กเอาน้ำฉีดทุกวันดีกว่าให้แม่ตุ๊กเอาน้ำฉีดทุกวันดีกว่า เอาเป็นว่าใครได้ทาน ผักผลไม้แม่ตุ๊กนี่คิดว่าปลอดภัยที่สุดแล้วค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆนี่ลายเลยค่ะนะผลลายเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูอีกทีนึงเนาะเราจะห่อหรือเราจะเด็ดทิ้งเนาะ นะคะ โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวพามาดูอีกต้นหนึ่งทุเรียนต้นนี้นะคะ หยอกใหญ่มากเลย ก็อยู่ในอาการที่ประมาณ 40% รอดประมาณนั้นเปล่า เพราะว่า เราซื้อแบบตะเข่งใหญ่มาปลูกเลยนะต้นละ 2,500 เพื่อนๆ4 ต้นเพื่อนๆเลย เหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยเอาใจยากมากเลยต้นใหญ่นะคะนี่ค่ะเขามีการแตกยอดขึ้นมานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะด้านข้างนี่มะหน่อมมะแหนมค่ะนะนี่ค่ะ อันนี้ก็ตอนแรกก็หยุบไปละนี่ขึ้นมาใหม่ค่ะนะยอดขึ้นมาใหม่แสดงว่าแม่ตุ๊กต้องให้น้ำอย่างเพียงพอก่อนหน้านี้นะเพื่อนๆนั้นแม่ตุ๊กอยากบอกว่า โคนต้นของเขาเขาจะเป็นในลักษณะที่เขามาเอามาใส่ตะกร้าก็จะเป็น ดินสีแดงๆแล้วก็ จะมีคล้ายๆกากมะพร้าว หรืออะไรสักอย่างสีแดงๆดินแดงประมาณนี้ค่ะก็ร่วนซุยมากเลยแล้วก็สิ่งที่เรามาปลูกนะความชื้นมันมีแล้วด้านข้างมันแห้งใช่ไหมดินรอบข้างบริเวณรอบข้างมันแห้งก็จะทำให้มดค่ะเข้ามาอยู่ตรงไหนที่มีน้ำใกล้น้ำเขาก็จะมาอยู่มากินมานอนที่นี่ค่ะก็จะเป็นมดแดงไฟเด้อพี่น้องนะแม่ตุ๊กก็เลยโรยผงค่ะโรยผงกำจัดมดนะคะตอนนี้ให้น้ำให้ปุ๋ยเขาก็มีการแตกยอดออกมาด้านล่างนี้นะคะออกมาด้านข้างนี้นะคะแสดงว่า ส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากมดด้วยที่ทำให้เขาเป็นอย่างนี้ อาจจะมีเพี้ยนะคะ เพี้ยไฟอะไรประมาณนี้ หรือเราให้น้ำน้อยเกินไปก็มีส่วนทำให้ทุเรียนของเราตุยเบยนะคะ โอเคทุกคนค่ะ แม่ตุ๊กก็จะพาเพื่อนๆกลับบ้านละค่ะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็คือบ้านแม่ตุ๊กเองนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเป็นเพื่อนกันและมาฟังแม่ตุ๊กฝอยนะคะ แม่ตุ๊กใส่ใจเซ็กซี่อาร์ตขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากผลงานฝากวิดีโอต่างๆด้วยนะคะ แม่ตุ๊กเป็นยูทูบเบอร์น้องใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ